ก็โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Time-line นะ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้วกับเกม Slendrina ซึ่งครั้งนี้เราจะมาเราไม่รอช้าเราไปกันเลยดีกว่า ครั้งนี้เรามาต่อกันในด้านเอ่อ The Hotel โอเค ไปเลย ซึ่งคราวที่แล้วเราเล่น medium ผ่าน เพราะฉะนั้นไม่มีทางหรอกที่เราจะลดทอนไปเล่น easy ใช่ไหม ไปเลย อุ้ย เปิดมากระดัง โอเค เขาบอกว่าตอนนี้ลิฟต์เราไม่มีพลังงาน เราต้องหาเอ่อ item หกอย่างเพื่อเปิดลิฟต์บ้าหรือใช้ item เปิดวะใช่ไหมมันก็ต้องไปเปิดไฟอะไรอย่างงี้อุ้ยโรงแรมเราค่อนข้างจะดูดี หรือเปล่า มีตู้ด้วยตู้เปิดได้ป่าวะลองเปิดตู้ดู เปิดอ้าตู้ ตู้เปิดไม่ได้มั้ยเฮ้ยครั้งที่แล้วเราตายง่ายไป ครั้งนี้เราจะไม่ตายง่ายแบบอย่างครั้งก่อนแล้ว ผมว่าครั้งนี้เรามีสูตรนะเราจะเดินสำรวจภายนอกก่อน ก่อนที่เราจะเข้าห้องอะไรไม่งั้นหลงทางเขามันก็ลงไปทีเองละเฮ้ยโอ้โหแม่สะดุ้งนิดหน่อยอย่าไปคิดมากเรา แค่สะดุ้งทำอะไรไม่ได้หรอกเฮ้ย เอาจริงดิ ภายนอกรอบนอกนี่มันจะไม่มีกุญแจเลยสักดอก อ้าว อ้าว เราไม่ได้หากุญแจ นี่อะไรเนี่ย อะไรอะเราหาแท่งไฟเหรอ น่าใช่ ใช้ใช้แท่งไฟเปิดลิฟต์ไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นฟิวส์มากกว่า แล้วเอาฟิวส์ไปเปิดลิฟต์ได้ยังไงวะ ไอช่องใส่ฟิวส์อะไรก็ไม่มี อ้าว โอเค วนหนึ่งรอบได้อันเดียว ทีนี้แหละ ต้องเริ่มเข้าห้องอ่ะไม่จะไม่หันกลับอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสะดุ้งไม่ได้เลย การหันเกมนี้นี่มีแบบผลต่อหัวใจอย่างมาก จะเป็นโรคหัวใจเอาโอเค มีอะไรไหมโอเค ห้องนี้มีเขาเรียกโต๊ะอะไรโต๊ะสนุก อุ้ย นี่ไง รูปเจ้าของโรงแรม มันเฉยดูหน้าพี่แกซะด้วย ค่อนข้างจะน่ากลัวในตาไม่มีหันไปเจอเจ้าของแน่อุ้ย
เมจิกกำลังจะไลฟ์ในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
อ่ะโอเค เจ้าของบ้านเขาพาเรามาเจอ ไม่ใช่เจ้าของบ้านดิเจอฟิลกันอืมเฮ้ยยัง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 ไม่ตายยังไม่ตายไม่เออยังอยู่อยู่อยู่เฮ้ยโอ้โหคอมโบรัวเฮ้ยไม่ได้เลย โอเคหลุดมาได้แล้วโอ้โหเกือบตายกับโต๊ะสนุกไอ้นี่นี่มีโต๊ะไม่มีไม้ไม่มีลูกอะไรเลยยิงยังไงเนี่ยโต๊ะนี้มาละห้องใหม่ของเราโอ้ยโหต้อนรับห้องใหม่ด้วยการลอกนิดหน่อยสำหรับห้องนี้ไม่มีอะไรเลย เป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ยไม่มีทางหรอกหนึ่งห้องต้องมีหนึ่งชิ้นใช่ไหมตามสูตรแล้ว โอเคห้องนอนห้องนี้มี โอ้โรงแรมเนี่ยเขาไม่ได้มีห้องนอนแบบ แค่ห้องเดียวนะเออนั่นนี่ ขึ้นชื่อว่าโรงแรมจะมีห้องนอนห้องเดียวได้ยังไงนี่เต็มเลย อ้าวนี่ไงถูกเลย เป็นไปได้ไหมหนึ่งห้องมีมากกว่าหนึ่งชิ้น ไง สะดุ้งนิดหน่อย อ้าวนี่ไงโอเคมาแล้วเฮ้ยครั้งนี้มันจะง่ายจะครบแล้ว ภายในเวลาห้านาทีตัวจริง เมื่อวานโมไว้บอกห้านาทีก็จบได้ อีกนิดนึง มันจะเอ้ยมันเจอลิฟต์แล้วแล้วมันไม่เจอครบได้ไงวะ เอาไม่วนไม่ นี่รูปป่ะวะ ใช่เหรอ ดุนดุนดันดัน ดุนได้ปะ ไม่ได้เฮียเกมมัน โอ้โหโคตรดังเลย โอ้โหใครมันจะไปคิด อยู่หลังตู้โอเคเลยออก เฮ้ยเกมไวจบแล้วเรียบร้อย ไม่เอานะไม่เอาตายแบบเอาคอนเทนต์เมื่อวาน เก็บครบแล้วตายไม่เอา ได้เวลาแล้วออกจำได้ลิฟต์อยู่ข้างหน้าใช่หรือเปล่าวะนี่ไง ลิฟต์บ้าอะไรเก็บครบปุ๊บลิฟต์หายไปเลยโอเคเข้าเรียบร้อย โอ้โห ดังมาก ร้อยคุณห้าของครบแล้วโอเคเลยเฮ้ยหูโคตรง่ายคลิปนี้ โอเคเลยนี่ก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าเราค่อนข้างจะเอาจริงไงมันก็เลยจบไวโอเค ก็สำหรับวันนี้น่าจะมีแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามชมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย